สนับสนุนโดยเฮฟเฟเล่
สวัสดีครับ Home Idea by h e f e l e เคล็ดลับดีๆ มีไว้ให้คุณสำหรับวันนี้นะครับ ผมมีไอเดียเรื่องการปรับบ้านเพื่อรับลมธรรมชาติมาฝากคุณผู้ชมกันครับ
การปรับบ้านพักอาศัยให้สะดวกสบายและดูน่าอยู่อาศัยนั้น มีหลักการที่สำคัญอยู่หนึ่งอย่างครับ นั่นก็คือการใช้ประโยชน์จากลมธรรมชาตินั่นเอง ด้วยการปรับภูมิทัศน์รอบๆบ้านให้ดูร่มรื่นมากขึ้น เช่นการจัดสวนหรือการจัดบ้านใหม่นั่นเอง ควรเปิดหน้าต่างหรือบานประตู เพื่อรับลมธรรมชาติน่าจะ work กว่าเยอะเลยนะครับ
และด้วยดีไซน์ของประตูบานเลื่อนฮาว่านั้นได้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้อยู่อาศัย ที่ต้องการความสะดวกสบายในการเปิดรับลมธรรมชาติ และการจัดสรรพื้นที่อย่างลงตัวครับ ด้วยอุปกรณ์บานเลื่อนที่มีลูกล้อคุณภาพสูงทำให้สามารถเปิดบานได้อย่างราบเรียบแผ่วเบาปราศจากเสียงรบกวน และที่สำคัญนะครับสามารถป้องกันการแกว่งจากลมได้อีกด้วยครับเหมาะสำหรับการติดตั้งกับบ้านพักตากอากาศ หรือบ้านที่มีลมพัดผ่านอย่างบ้านหลังนี้แหละครับ เพราะวัสดุที่ทนทานสามารถติดตั้งเข้ากับผนังหรือเพดานบ้านแบบซ่อนได้ครับ นอกจากจะช่วยประหยัดพลังงานด้วยการเปิดรับลมธรรมชาติแล้ว ยังช่วยประหยัดพื้นที่การใช้งานของบ้านคุณอีกด้วยนะครับ บ้านจะน่าอยู่มากขึ้นนะครับ ถ้าเรารู้จักการปรับวางสำหรับสัปดาห์หน้านะครับ Home Idea เคล็ดลับดีๆมีไว้ให้คุณ มีเรื่องของเสน่ห์ในห้องครัวมาฝากคุณผู้ชมกันครับสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยเฮฟเฟเล่
ค่ะวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญคนสวยมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการปรับฮวงจุ้ยบ้านกันค่ะ
ขอต้อนรับนะคะ คุณหมอเกตธัญมัยธรรมรงพุทธิกุลค่ะ นักพยากรณ์และปรับสมดุลค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
ะ ทำไมคุณหมอถึงได้มาดูเรื่องของฮวงจุ้ยชะตาอะไรพวกนี้คะ
เคยสงสัยว่าพวกดูดวงหรือวางฮวงจุ้ยนี่มันจะช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นได้จริงๆหรอ เพราะว่าเราจบสายวิทย์มาแล้วแบบมันจะช่วยได้ยังไง ก็ลองทดลองดูแล้วก็เข้ามาศึกษาถึงได้รู้ว่าโอเค พลังงานแฝงพลังงานจักรวาลดินน้ำไฟไม้ทองเนี่ยมีอยู่จริง มันส่งผลต่อเรื่องอารมณ์ความรู้สึก แล้วมันก็น่าจะนำพาพลังงานที่ดีๆเข้ามาสู่ตัวเราได้ ก็เลยแปลตัวเองมาเป็นแบบนักพยากรณ์
อืม
แล้วก็ในเรื่องของการวางฮวงจุ้ยเล่นของจากการวางฮวงจุ้ยเนี่ยค่ะ
อ๋อเหรอแล้วการปรับฮวงจุ้ยบ้านเนี่ยคืออะไรอะคะ
ง่ายๆเลย หลักๆเลยนะคะ บ้านที่อยู่แล้วฮวงจุ้ยดีคือคนอยู่มีความสุขของที่คุณหามาตั้งพวกนี้อย่างเงี้ยอันเขาเรียกอุปกรณ์ธาตุดิน
พวกของลอยตัวต่างๆอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะหามาแจกันคือสัญลักษณ์ความสุขเอาไปวางไว้ที่ทิศความรัก
ค่ะ อ๋อ
ก็จะทำให้มีความรักที่มีความสุขถูกไหมคะ
อา
ทิศความรักคือทิศตะวันตกเฉียงใต้อย่างเงี้ยเราก็ทำของใส่สวามีเราไปเลยนะคะก็เอาทิศตะวันตกเฉียงใต้ห้ามรกเด็ดขาดใครที่เน้นในเรื่องของความรักก็ความรักก็จะเป็นไปในทิศทางบวก
อะฮะ <laughs> อา อืม ทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็เหมือนกับว่าการเสริมชะตาชีวิตนั่นเองเนาะ
ค่ะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่อ้าวก็ต้องลองดูแต่มันมีอยู่เรื่องนึงค่ะที่น่าสนใจคือการแต่งบ้านตามวันเกิดนะคะคุณหมออันนี้มันเหมือนกับว่า
ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ
มันสามารถช่วยให้ชีวิตในช่วงปีนั้นๆ ตั้งแต่นี้ต่อไปแบบดีขึ้น
ค่ะ อ่าอย่างวันเกิดเนี่ยเท่าที่ทราบมาจะมีสีกาลกินี
อืม
ถูกไหมคะแบบว่าคนวันจันทร์เนี่ยไม่ควรจะใช้ของสีแดงแต่งบ้านมุมนี้มุมนั้นแต่จริงๆคุณรู้หรือไม่ว่าสีแดงเนี่ยมีข้อดีอยู่นะ
อืม
อ่ามันคือเรื่องของความรุ่งโรจน์ความสำเร็จการมีชื่อเสียงเพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์จะเอาของสีแดงไปใช้ตรงไหนอย่างไรมันก็ทำได้เพราะส่วนตัว
อืม อืม
อ๋อ
พี่เกดเป็นคนเกิดวันจันทร์เหมือนกันนะคะแต่ขับรถสีแดงสมุดสีแดงก็ไม่เห็นจะแจ็คพอตซวยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เทคนิคในการ
อืม ว่าจะเอาไปวางตรง
นำมาใช
ใช่เพราะฉะนั้น
ไห้นไม่ใช่จะถือได้เลอะเทอะทั่วไปอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช
อ๋อ ก็
่
สีเนี่ย
เลยอ๋ออันนี้ก็เหมือนงานอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
จะได้รุ่งโรจน์
อ่า จะได้รุ่งโรจน์แล้ววันอย่างวัน
รุ่งโรจน์
อ๋อ
อังคารล่ะคะ จะต้องเป็นยังไง
อย่างอย่างวันอังคารเนี่ยก็คือเป็นเป็นคนที่จะค่อนข้างดื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะหาสัญลักษณ์ของชาวราศีพฤษภที่ช่วยในเรื่องของความอดทนอย่างเงี้ยนะคะเข้ามา
อ๋อ
พวกสัตว์มีเขาทั้งหลายแพะแกะวัวควาย
วัว
อืม
นะคะหามาแต่งเอาไว้ที่บ้านบริเวณทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
อ๋อ คุณหมอแล้วอย่างบ้านเนี่ยมีอยู่หลายคนเนี่ยค่ะ แล้วมันจะตีกันไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ตีค่ะแต่จริงๆก็ต้องสร้างธีมขึ้นมาเพราะ
จริงๆเอาแค่เจ้าบ้านใช่ไหมพี่
เจ้าบ้านก็ได้ค่ะแล้วก็สมมติว่าในเรื่องของความรักอาจจะหาสัญลักษณ์ทางความรักที่ดีคิวปิดรูปหงส์นะคะแบบสวยๆหรือเป็นผีเสื้อเนี่ยก็ได้หรือดอกไม้อันนี้แล้วแต่ค่ะว่ามุมของบ้านตรงนี้มันเอื้ออำนวยอะไร
มันก็เออ อืม อ่ะต่างคนต่างก็มีมุม
ใช
ที่
เออ่เออ
เหมาะกับตัวเองไป
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าบางที
อ๋อ
ดาวความรักพื้นดวงของเราอาจจะอยู่ทิศตะวันตกของพระสวามีอาจจะอยู่ทางทิศตะวันออกแล้วเราจะหาอะไรไปวางดีรูปคู่ใช้ได้ก็คือเหมือนทำของให้เขาผูกพันและมีเยื่อใยกับเราตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
อ๋อทำของทำมีทำของ
<laughs>
แต่ว่าเป็นเป็นไวท์แมจิกไงมนต์ขาว
ด้วยนะ เ
เอ
ไงเออ
อ
อเป็นความคิดดีๆแล้วกันเนาะทำให้
อก็ดีเหมือนกันเนาะเนาะเนาะ
ใช่
ทำอะไรก็ได้อะให้คนที่อยู่ด้วยมีความสุข ในบ้านจะได้มีความสุข
ใช่ ใช่ค่ะ
เอาแหมถ้าเกิดว่ามีใครสนใจจะติดต่อหรือจะโทรไปถามหรืออะไรยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าสมมติว่าสำหรับคนที่สนใจหรืออยากจะรู้ต่อนะคะก็จะมีผลงานเขียนเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ยอยู่ใน Home and Decor นะคะก็จะวางแผงทุกๆกลางเดือนก็ลองเข้าไปดูที่เฟงชุยคลินิกก็จะได้รับทราบเทคนิคในเรื่องของการร่ายมนตราแห่งโชคจากฮวงจุ้ยแต่ละเดือนหรือแบบว่าอาจจะติดต่อเข้ามาที่เว็บไซต์ก็ได้นะคะ
อือหือ
ดับเบิลยู
ค่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ธัญมัย ดอท คอม นะคะ
อืม
อืมเป็นความรู้มากมายเลย
อืม
อืม
แต่ว่ายังอยากรู้อีกหลายเรื่องเลย
มาอีกมาอีก <laughs>
นะขอเชิญหมอเกตมาอีกเนาะวันหลังเนาะ
ได้ค่ะได้
เอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณหมอเกตมากๆเลยนะคะขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะขอบ
ะ
ะ
คุณค่ะ
และที่สำคัญขาดไม่ได้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทาวน์เฮาส์สไตล์โมเดิร์นเน้นความทันสมัยใกล้ชิดธรรมชาติค่ะ ทาวน์อเวนิวศรีนครินทร์ค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะทุกวันพุธ เก้าโมงครึ่งนะคะทางททบห้าหรือว่าจะติดชมรายการของเรานะคะก็เชิญได้เลยค่ะที่ Facebook ที่ขึ้นข้างล่างนี้ค่ะวันนี้เราสามคนนะคะต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ